ก็
สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์จะมารีวิว ดูว่าน้ำจะท่วมแค่ไหนเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะครับ ตอน6 ทุ่ม
ตกประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณน่าจะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่แหละครับ เราจะมาดูคลองแสนแสบว่าน้ำจะเยอะแค่ไหนนะครับ
เราจะเริ่มดูจากตรงไหนถึงตรงไหนครับ
จากสะพาน 43/1 ถึงสะพานซอยราม 39 นะครับ หรือท่าเรือรามคำแหงถึงท่าเรือวัดเทพลีลานะครับ
ครับไปเลยนะครับ
น้ำก็ขึ้นหน่อยๆนะครับ นิดหน่อยนะครับ
น้ำขึ้นเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
และตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้คือฝนตกมันมาลงตรงนี้มันรวมเยอะมากเลย้ครับ
โอ และเกสจะลุยน้ำหรือยังไงครับอธิบาย
จะลุยน้ำครับ
เดินไปเลยครับ
แบบช้านะครับ เพราะน้ำจะท่วมนะครับ
แล้วทำไมมีเด็กๆแถวนี้ด้วยครับ อ๋อเด็กๆปั่นจักรยานเล่นได้ใช่ไหมครับ
นี่มันมีรูด้วยนะครับเอาเข้าอุโมงค์ครับ
โอ้ เด็กๆมาทำอะไรแถวนี้ครับปั่นจักรยานเหรอ อ๋อบ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ ไหนบ้านอยู่ไหนครับ
จะหาได้
อ๋ออยู่นี่เหรอ แล้วคนนี้
อยู่นี่
คนนี้ใช่ผอมสุดไหมครับ
ไม่ใช
ไม่
่อ้วนสุด
โอ้ อ๋ออ้วนสุดนะครับ
น่าจะถ่ายคลิปชัวร์
ไปเลยครับ อ๋อตรงนู้นเป็นอะไรครับ
ตรงนู้นเป็น ทางโค้งนะครับ
เป็นสะพานโค้งแล้วก็เป็นที่สูบน้ำด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สูบน้ำระบายน้ำนะครับ
เป็นโรงงานแบบขนาดย่อๆนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ท่านผู้ชมอย่าทิ้งขยะนะครับ เพราะว่าตอนนี้คลองจะเน่าหมดแล้วครับ
อ๋อโอ้จักรยานจักรยาน โอ้ ทางเดินริมคลองแสนแสบนะครับมอไซค์ก็ได้นะ
น้ำขึ้นเยอะนิด
จักรยานก็ได้ครับ
น้ำขึ้นเยอะนิดหน่อยนะครับ
ครับ
อย่าขยับนะอย่าขยับนะ
หัวทิ่ม
อันนี้อะไรครับ อะไร
อันนี้อะไรครับ เด็กถามนี้คืออะไรครับ
อ๋อแป้งเศษแป้งเขาจะตากให้แห้งแล้วไปให้ไก่
แป้งมันหรือแป้งอะไรครับ
แป้งเขาทำแป้งแบบแป้งเกี๊ยว
กับข้าว
โรงพยาบาล
ได้มาจากอะไรฮะมันสำปะหลังหรืออะไร
ไม่รู้อะ
โอ้ไม่รู้ป่ะ
แล้วก็มีข้าวไปให้ไก่กินนะครับ
อ๋อทำเป็นแป้งให้อาหารสัตว์ใช่ไหมอ๋อนี่ ร้านซ่อมนะซ่อมเครื่องไฟฟ้า
วุ้ยส้มจักรยานก็ได้
ริมคลองก็มีนะจักรยานก็ซ่อมพัดลมซ่อมทุกอย่างเลยครับ
เครื่องแบบไฟฟ้า อาจจะได้แต่อีกแบบหนึ่งจักรยานไม่เป็นไฟฟ้านะครับ
รับซ่อม อ๋อช่างมงคลนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ซ่อมทุกอย่างครับ จักรยานด้วยนะเห็นไหม ทีวีจอแบนแบบเก่า
อุ้ยเยอะมากเลยครับ
เกตตี้รู้ไหมว่าเป็นอะไรครับแต่ก่อนตรงนี้เป็นอะไร
ตู้เย็นครับ
ทำไมรู้อ่ะ
เพราะมันมีโฟมป้องกันความเย็นนะครับ
อ๋อเป็นตู้เย็นเก่าข้างในนะครับ
นี่ข้างในมีสายไฟด้วยนะครับ
ครับ
อุ้ยดูทีวีเรียงต่อกันเลยครับ
เอ๊ะ ทีวีอะไรเป็นแบบนี้ครับ
ทีวีแบบสมัยโบราณนะครับ
โอ้เป็นหลอดภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อทิวหลอดภาพทิวหรือทูบ เก็บมอไซค์มาครับ
มีปะ
อ๋อ มี จอขนาดเล็กจอขนาดใหญ่ครับนี่ฮะ
อ๋อมีประมาณ17อันนะครับเรียงต่อกันนะครับ
โอ้จอภาพรุ่นเก่านะครับ เก็บดูมอไซค์ด้วยนะครับ
ครับ
มอไซค์ก็เยอะ
เดี๋ยวผมจะเฉลยมายากลนะครับสาเหตุที่ เรือหายไปในคลิปนั้นได้ก็คือมันเป็นทางเลี้ยวนะครับเห็นไหมรถมอเตอร์ไซค์ก็หายไปนะครับ
อ๋อคลิปที่ว่าเกตตี้พ่อมดเกตใช่ไหมเสกเรือให้หายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ที่แกบอก3 2 1ปิ้ง สรุปเฉลยคือมันเลี้ยวนะครับมันเราก็ไม่เห็นนะครับ
เอ๊ะทำไมตรงนี้มีรั้วด้วยครับมีรั้วกั้น
อ๋อเป็นโรงเรียนเด็กครับโรงเรียนวัดเทพลีลา
โรงเรียนวัดเทพลีลาและตรงนี้แหละครับ
ไม่ใช่โรงเรียนเทพลีลาที่อยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้เติมวัดนะครับ
และตรงนี้เป็นวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อรั้วติดกันเลยนะครับ
ตอนนี้เรือเบอร์11กำลังมาครับ เป็น
แล้วทำไมบางคนเรียกว่าเบอร์99เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเห็นบางทีก็เห็นเป็นเลข99นะครับเป็นแบบตรงกลางนะครับ
ขึ้นได้ตรงที่เดียวใช่ไหมครับเป็นตรงกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แบบปลอดภัยนะครับ
อ๋อตอนแรกพ่อมองเป็นเบอร์99ที่ไหนได้เป็นเลขไทยเบอร์11นะครับโอ้ยเขียนคล้ายๆกันนะครับ
ตอนนี้บ้านหลังนี้เช่าเลยนะครับ
ไม่ใช่ครับเขา ประกาศขายนานแล้วครับมีคนมาซื้อแล้วนะ
ครับ
พอซื้อแล้วก็ตับทำใหม่ปรับปรุงใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ
แล้วก็เอาป้ายเช่าออกนะครับ
ทำหน้าต่างด้วยนะครับ
ตอนนี้เราถึงวัดแล้วนะครับนู่นนะครับสะพานที่ผมบอกว่าเป็นสะพาน39นะครับ
เอ๊ะแต่ก่อนรั้วตรงนี้ มันจะเป็นที่นั่งของคนใช่ไหมครับตอนนี้กลายเป็นอะไรแล้วครับ
ตอนนี้กลายเป็นที่ปลูกผักเมื่อเดี๋ยวผมอธิบายครับเมื่อก่อนผมมาทำการบ้านมันก็จะเป็นดินแล้วก็มีเก้าอี้นั่งแต่ตอนนี้กลายเป็นสวนปลูกผักไปแล้วนะครับ
โอ้ แล้วมีกั้นไม่ให้คนเข้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กั้นไก่ด้วยนะกั้นหมาด้วยนะ
กัน
โอ้นี่อะไรผักอะไร โอ้เป็นสวนครัวนะครับกินได้นะครับแต่ต้องให้มันโตก่อนนะครับ
สงสัยให้ทางวัดไปกินนะครับ เอาแต่อันนี้ ทางเข้าสำหรับคนเจ้าของสวนนะครับ
บอกผู้ชมหน่อยครับระดับน้ำเป็นไงครับวันนี้ครับ
สูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ
เพราะว่าฝนตกหนักไหมครับเมื่อคืนครับ
หนักครับแต่มันอาจจะไม่ท่วมหรอกครับ
อ๋อเขาระบายน้ำเร็วนะครับ
แบบสปีดเร็วเลยนะครับ
อ๋อตรงนี้เป็นวัดนะครับ ช่วงเข้าพรรษานะครับ
ช่วงนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ
บริเวณวัดก็มีร้านอาหารขายนะครับร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟชื่อดังชื่อร้านอะไรนะครับ
ชื่อร้านสตาร์วัดนะครับ
ไหนตรงไหนครับ
ไม่ใช่สตาร์บัคนะครับ
อ๋อสตาร์บัคนั่นไงนน
อันนี้ถึงท่าเรือนะครับ
ท่าเรืออะไรครับ
ท่าเรือวัดเทพลีลานะครับเดี๋ยวผมอ่านใหม่นะครับ ห้ามนำสุนัขและแมวมาปล่อยภายในวัดโดยเด็ดขาดผิดกฎหมายตามพรบคุ้มครองสัตว์มาตราที่ 23 หากฝ่าฝืนโทษปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะครับ แล้วก็นำอาหารมาเลี้ยงหมา แมวในวัดช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดให้ด้วยอย่าปล่อยให้เป็นขยะให้พระต้องมาเก็บนะครับ
ครับ อ๋อเราจะเดินไปเรื่อยจนถึงสะพานนะครับ สะพานข้ามคลองแสนแสบ ซอยรามคำแหง39คนส่วนใหญ่ก็ชอบเรียกว่าซอยเทพลีลานะครับ แล้วก็ใต้สะพานก็มีเครื่องสูบน้ำใหญ่นะครับ
เด็บเบลเลอร์เธอเลย ไม่ปุกปุยครับปุย ปุกปุย ปุย
โอ้
ไม่น่าทำไมทางวัดเตือนเพราะว่าแมวเยอะเกินนะครับ
ครับ อ๋อทางวัดเตือนไม่ให้ เอาหมาแมวมาปล่อยในวัดนะครับ เพราะว่าเยอะมากเลยนะครับ
เพราะว่าแมวเยอะเกินนะครับนี่ครับเขาเตือนหลายป้ายเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ถึงสะพานแล้วนะครับ
นี่เครื่องสูบน้ำใหญ่เห็นไหมครับ
ใช่ครับ
บอกผู้ชมนะครับว่าน้ำไหลไปทางไหนครับ
ไหลไปทางนี้นะครับ
ไหนครับ โอ้ ไหลเร็วเหมือนกันนะครับ โอเคถึงแล้วนะครับ บรรยากาศคลองแสนแสบหลังจากฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับ คราวนี้เกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย กดติดตามเยอะๆเลยนะครับทำไมช่วงนี้ ผู้ติดตามไม่ค่อยกดติดตามเท่าไหร่นะครับ
อ๋อเกตตี้บอกกดติดตามเยอะๆเลยนะครับเอาเรือมาแล้วครับสุดท้ายนะครับ เรือจอดที่ ท่าเรือวัดเทพลีลาพอดีนะครับ
เรือเบอร์26นะครับ
ครับโอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ